โอเคต่อเลยครับ เราจะมาสู้กับ ซิฟิล่านะครับในตอนนี้ ซาเน แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะกับสิ่งนี้
その指輪にはみんなの思いの力が詰まってる。それを使えば一部だけどその力が使えるの。
แหวนแต่ละวงนั้น มันได้รวมพลัง ของความรู้สึกของทุกๆคน ถ้าเราใช้แหวนเหล่านี้เราสามารถที่จะรวบรวม กำลังได้เต็มที่
何を言って。
กำลังพูดว่าหา
何か感じる。
ฉันรู้สึกถึงบางอย่าง
これを使えばいいの？
แล้วเราจะใช้มันยังไง
うん、お願い、ユズたちを助けて。
ได้โปรดช่วยเรา ได้
ひなちゃん。
เฮ้ยฮินา
分かった。どのみちここで戦わないと死んじゃうんだし、やってみるよ。
ฉันรู้ ถ้าเราไม่ยืนหยัดอยู่ที่นี่ พวกเราก็จะตายกันหมด ดังนั้น มัน ต้อง ลุกขึ้นสู้
ありがとう。それじゃあグラウンドで迎撃しよう。
ขอบคุณมากๆพวกเรา ไป ร่วมกันต่อต้านอยู่ในสนามกันเร็ว ครับได้ต่อสู้กับ โอ้โหมาแบบนี้ทำยังไงล่ะโห แสงจากสัตว์ประหลาดพยายามทำลายโรงเรียน มีอะไรบางอย่าง ปกป้องโรงเรียนไว้ สัตว์ประหลาดน่ากลัวมาก Overdrive มันจะมีเมนูป๊อปอัพขึ้นมาคือ Overdrive ทำยังไงล่ะ ก็คือ support เพื่อนๆ ให้คุณได้ใช้ Overdrive หมายว่าเราสามารถที่จะดึงเอา พลังมาใช้ สามารถที่จะเพิ่มค่า Action อ๋อ มันต้องมีค่าของ Ether เข้ามาเกี่ยวเนื่อง แล้วคุณจะไม่สามารถ ใช้ ปุ่ม action ปุ่มเดิมได้ ดังนั้นคิดให้ดีๆ ในระหว่าง Overdrive โอ้ พลังในการทำลายล้างจะสูงขึ้นมากๆ แต่มันก็ต้องอาศัยค่า MP ถ้าคุณใช้ พลังเยอะๆ ดังนั้นคุณควรที่ จะต้อง take advantage เวลาเปิด กดสี่เหลี่ยม สำหรับ support จะมีปุ่มสี่เหลี่ยมให้ใช้ support โอ้ค่อนข้างจะยากอยู่ สำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับที่เล่นเกม Japanese RPG มันค่อยๆเรียนรู้ไปไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า X O สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ตอนนี้อยู่ลูปท็อป
私、頑張るね。
ฉันมีหลายอย่างที่จะถามคุณ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้อง กำจัดสิ่งนี้ให้ได้เสียก่อน
負けられない。
ฉันยังไม่เข้าใจ เท่าไหร่นักแต่ว่าฉันก็จะช่วย คุณ เราจะต้องต่อสู้กับสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันหวังว่าพวกเรา จะรอดนะ ปีนขึ้นนี่เหรอ ปีนไม่ได้ ฉันไม่เคยเห็นใครเข้าไปในห้อง วิทยาศาสตร์นี้ เข้าไปได้ไหมล่ะ อ๋อชั้น3ฮอลเวย์ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่า เราจะต้องไปไหนกันแน่ อ๋อลงไปข้างล่างไปสนาม ลงไปสนามเพื่อไปต่อสู้กับเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง ทุกคนเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะเขา ถูกเวลา ยึด ไว้ พอไอปีศาจโผล่มาเวลามันจะหยุดนิ่ง เราต้องลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างเพื่อไปสนามฟุตบอลนะครับ อยู่ชั้นหนึ่งเราออกไปข้างนอก ในสนามฟุตบอล โอเคลงไปสนามฟุตบอล ซาร่า สปอร์ต
覚悟はできた？
พร้อมกันทุกคน
うん。
โอเค
じゃあ、行くよ。
โอเค ไหวไหมเนาะเราโอ้โหสิ่งนี้
落ち着いていこう。
โอ้ยเขาได้ก่อน สัตว์ประหลาดเปิดก่อน
決める。
ขอดาบขออีดาบใส่เข้าไป
えいえいえい。
นี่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 เจอลมพายุหมุน เอา อะไรดีรักคุณเนว
容赦しない。
54มันเริ่มโมโหแล้ว เดินเข้ามาใกล้เต็มที่เลยตอนนี้ ดาบอีดาบมาแล้ว
これが私の力。
เดี๋ยวมาดูซิ Energy to one first special small knock damage to none target เอาตัวไหนดี เอ้ย เนี่ยมาใกล้เลยนั้น
力をためて。
จัดไปเต็มที่เลย เต็มที่เลย
一気に行くよ。
เออโหค่อยยังชั่วหน่อย ตัวนี้นะฮอกรอเพราะว่าเดี๋ยวเราจำเป็นต้องอาศัยพลังงาน
魔法の攻撃。
ฮอกรอ เออ แล้วก็เอา shooting
力をためて。
เราเจอแล้วทีนี้ถึงเวลาเรารับ เราได้ก่อน Recover เดี๋ยวนะ เดี๋ยว Overdrive ไม่ได้เลย ยังจำเป็น ต้องหลบบี knockback ตัวเล็กๆโผล่มา29โอเค ค่า HP ของลามน้อยมาก
お願い。
ให้ค่า HP ลาม36 knockback
えい。容赦しない。
มาเลยรักคุเนล
ひなちゃん、お願いね。
これなら跳ね返せる。
ว้าวอุ้ย
はあ、はっ、
โอ้นางเอก
やっ、
สามารถต้านพลังของปีศาจได้
はあ。
ทำอะไรใส่เข้าไปเลย return หวนกลับไปสู่ตัวยิงทะลุโอเค เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ สำเร็จแล้ว
追い返せた。
โอ้โห โอ้บ้าไปเลยบ้าไปเลย โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราส่งมันกลับไปแล้ว
お疲れ様、ひなちゃん。
โอ้สำเร็จแล้วฮินา
これで倒せたの？
เราล้มมันได้
ううん。まだ完全には倒せてない。あの原種は一旦引いただけ。
โอ้ย ยังหรอก ซาฟิล่าแค่ถอยออกไปชั่วคราวเท่านั้น
多分他のポイントを狙いに行ってると思う。
อาจจะ ไปจุดอื่นตอนนี้
他の？
อะไรนะ
うん。この地球上にはね、22個の特異点みたいなものがあって、それぞれをリフレクターが守ってるの。
ก็หมายความว่าในโลกใบนี้มันมีจุดอยู่ 22 จุด แต่ละจุดนั้นก็จะได้รับ เหมือน reflector อย่างเราๆนี่แหละ นักสู้ต่างมิตินี่แหละ ที่กำลังป้องกันอยู่
ここ星の宮は17番目の特異点。
เราอยู่จุดที่ 17 ซึ่ง ก็เป็น โฮชิโนมิยะนี่ไง
リフレクターは特異点の範囲内じゃないと力を発揮できないの。
นักสู้ต่างมิติอย่างเราสามารถที่จะแค่ปกป้องรักษาถิ่นฐานได้แค่จุดเดียวเท่านั้น
それじゃあ、もし私たちがいない時にあいつが来たら。
อ้าว และถ้าสิ่งนั้นมันกลับมาตอนที่เราไม่อยู่ที่นี่ล่ะ
それは大丈夫。ゆずたちはある程度なら予測できてるから。
คุณไม่ต้องห่วงกับเรื่องนั้นหรอก เพราะเราสามารถที่จะ คาดคะเน การกลับมา อย่าง องศา
不意打ちというのはまずありえない。
มันเป็นไปได้ยากที่เราจะมองไม่เห็นมัน
そうなんだ。
ค่อยยังชั่วหน่อย
あのさ、私。
ฟังนะ
ひなこ。
ฮินาโกะ ซาลาซ่า ลงบันไดเข้ามา
サラサ。
すごいね、その力。なんだか魔法みたい。
มัน Amazing มากเลย พลังของคุณมันเหมือนกับ เมจิกเลย
この姿、この力を使えば踊れるんだけどね。
ถ้าฉันสามารถใช้พลังนั้น ตลอดเวลาได้ ฉันก็คงสามารถเต้นได้อีกครั้งหนึ่ง
でもさっきのやつを、原種を全部倒せば願いが一つ叶えられるんだ。
แต่ถึงกระนั้นถ้าฉันสามารถที่จะกำจัดสิ่งนี้ เซฟิรอสลงไปได้ มันจะมี ความปรารถนาที่ มันจะเป็นจริงขึ้นมาหนึ่งอย่าง
私の願いなんて
ถ้าฉันเลือก
決まってる。
สิ่งที่ฉันปรารถนานั้น
私はもう一度バレエを踊れるようになる。
ฉันปรารถนาที่จะ เต้นบัลเล่ต์ได้อีกครั้งไง
サラサの気持ちと向き合った時に思い出したんだ。怪我した直後の気持ち。
พอฉันได้พบกับความรู้สึกของเธอ ความรู้สึกของฉันในตอนนั้น มันเจ็บปวดมาก มันกำลังกลับคืนมา
バレエがない私なんて死んでるのと同じ。
ถ้าไม่มีบัลเล่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับฉันตายลงไปแล้ว
ひなこ。
อย่างนั้นหรือ
だから私は戦う。原子を全部倒してまたステージに立つ。
นั่นแหละ ทำไมฉันต้องต่อสู้ แล้วก็กำจัดซิฟิลอสเพื่อที่จะหวนคืนสู่สถานที่เต้นอีกครั้ง
よくわからないけど、私も協力してあげる。
โอ้นี่มันเป็นสร้างกำลังใจขึ้นมามากทีเดียว แต่ยังไงก็ตามแต่ฉันก็จะช่วยคุณ เท่าที่ฉันจะช่วยได้
サラさん、ありがとう。
ขอบคุณนะ ซาลาซ่า
あなたのためじゃない。あくまで自分のためよ。ライバルがいないと張り合いがないもの。
เฮ้ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อคุณ แต่ฉันทำเพื่อตัวฉันเอง ทำเพื่อฉันจะได้มีคู่แข่งในสนามอีกครั้ง
うん。
โอเค
ひなちゃん。
ลามอยู่ข้างหลัง ฮินา
私、これからもなるよ、リフレクターに。
ฮินาโกะหันไปคุย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเข้าร่วม ฉันคือนักสู้ต่างมิติ รีเฟลกเตอร์
またバレエをできるようになってエトワールになる。
ฉันจะเต้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะได้เป็นอิโชเลย
エトワール？
อิโทเล่ อิโทเล่นี่น่าจะเป็นภาษาในการเต้นบัลเล่นะครับ ผมไม่แน่ใจคำนี้ว่าหมายถึงอะไรหมายถึงนักเต้นที่เก่งๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
フランス語で
อ๋อคุณหมายถึง
星って意味だよね。
ดาว ในภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
トップバレリーナのことをそう言うの。
ใช่แล้ว
私の夢。
มันคือที่สุดของบัลเล่ต์ไง ในความฝันของฉัน
ひなちゃん。これからもよろしくね、ひなちゃん。
ขอบคุณมากฮินา เรา คาดหวังกับคุณ
うん。それにしてもリフレクター、反射するもの。
แต่ บางอย่าง นักสู้ต่างมิติ มันจะต้อง สะท้อนอะไรบางอย่างใช่ไหม
何？ネーミングが気になる？
ทำไมหรือ คุณสงสัยอะไรเกี่ยวกับชื่อหรือ
ううん、今の私にはぴったりだ。
ไม่เลย เป็นชื่อที่เหมาะสมกับฉันมากๆเลยตอนนี้ ยูซุกับลาม
エトワールみたいに自ら輝くことはない。
อิทอเล่ หรือดาว สตาร์มันไม่สามารถที่จะเปล่งประกายด้วยตัวมันเองได้ โอเค จบไปอีกแล้ว โอ้โห เท่ไปเลย กลับมาสู่บ้านของนางเอกกำลังอาบน้ำอยู่ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึง บทที่เท่าไหร่นะ บทที่6แล้วเหรอ ก็ น่าจะแบบ รวบรวมเอา คือความเข้าใจในเกมนี้ไปได้พอสมควรนะครับ คงจะเข้าใจไปได้ หลายประเด็นว่าเกมนี้ มันเป็นยังไงอะไรยังไง เริ่มพลังยังไง ผมก็เริ่มที่จะเข้าใจบ้างแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โอเคเรา จะต้องติดตามแล้วก็เล่นเกมนี้ต่อไป เพราะมันเริ่มที่จะสนุกขึ้นไป
それにしても。
เกมนี้นะไม่เฉพาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม แต่ คนที่ชอบ นิยายแบบญี่ปุ่น หรือว่าชอบ การ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะ แบบญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ เพราะว่าผมนี่ ได้แปลเข้าเหมือนกับใกล้เคียงกับความหมายจริงมากที่สุดในเรื่องราวนะครับ แล้วก็แปลทุกบทความที่สนทนากัน ดังนั้นอรรถรสในการแปลครั้งนี้ ก็คงจะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวได้มากยิ่งขึ้น ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไป เรามาดูความงดงามของนางเอกก่อนนะครับ
原種。あんなのが
ซึ่งเป็นฉากที่แบบน่ารักน่ารักไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น
この世界にいるなんて。
ฉันเจอสิ่งที่บ้าๆมากพอ แต่นี่ซิฟโฟเลตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ้าที่มากๆชิ้นหนึ่งเลยแหละ
私に
ฉันจะทำมันได้จริงๆหรือเนี่ย
できるのかな。ううん、やるしかない。
ยังไงก็ตามฉันจะต้องทำมัน
もう一度あのステージに戻るために。
เพื่อฉันจะได้หวนคืนสู่เวทีอีกครั้ง
だから。
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เย้เอาไงดี เซฟเรียบร้อย
それで活動って具体的にどうするの？
ครับ พบกันใหม่ สวัสดี